เราอยากเจอเอเลน มิกาสะ
อาルミン。
อารุมิน ไป ไปเลย
คือดวงอาทิตย์อะอยู่ตรงหน้าเขื่อนพอดีเลย
ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะพามากินยากิโซบะ ที่อร่อยของฮิตะนะคะ こんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ อะไรนะ อะไรนะ
進撃の巨人。
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฮิตะค่ะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ่าพิภพไททันนะคะ หรือ Attack on Titan นะ Attack on Titan นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลย
เดี๋ยวต้องขอออกตัวก่อนนะคะ เพราะว่าชมพู่ไม่ได้รอบรู้มังงะอะค่ะทุกคน คืออ่าเรื่องเนี้ยชมพู่เคยได้ดูเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์แล้วนะคะ ส่วนมังงะกับ มังงะไม่ได้อ่านเลยแหละ แต่อนิเมะก็ผ่านๆตาบ้าง เพราะว่าสามีเป็นคนชอบดูนะคะ ข้างในพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นรูปวาดลายเส้นต่างๆ ก่อนที่จะสร้างเป็นรูปปั้นของเอเรน มิกาสะ แล้วก็อามินนะคะ อยู่หน้าเขื่อนโอยามะนะคะ เดี๋ยวจบจากตรงนี้จากพิพิธภัณฑ์นี้แล้วก็จะพาทุกคน เดินทางไปท้ายเขื่อนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ห่างจากพิพิธภัณฑ์ไปออกไปอีกประมาณ สิบ กิโลค่ะ แล้วก็ตรงที่เป็นรูปปั้นรีไวท์ที่อยู่หน้าสถานีฮิตะก็เข้าไปอีกประมาณ สิบ กิโลก็ไปกับประมาณใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนเกี่ยวกับประวัติของอาจารย์อิซายามะไว้นะคะ ซึ่งตอนเด็กๆมีรูปตอนเด็กด้วย แล้วก็มีผลงานตอนเป็นเด็ก ซึ่งดูแล้วแบบทุกคนถ้าใครได้เข้าไปอ่านประวัติของอาจารย์อะ ชมพู่อ่านแล้วชมพู่น้ำตาไหลค่ะ ความรู้สึกของเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ เราเรารับรู้ได้ถึงความ รู้สึกตรงนั้น มันอธิบายไม่ถูกอะทุกคน ถ้าใครเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย ตัวเองยังไม่มีโอกาสที่ดีพออะ ถ้าอ่านประวัติของอาจารย์อิซายามะแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกันเลยค่ะจริงๆ โอเค เสร็จแล้วเราออกมาด้านนอกก็จะเป็น
ใช่แล้ว
พวกของฝาก ชุดเสื้อผ้าที่เหมือนตัวละครเลยนะคะ
คนนี้เป็นคนที่ชอบ เสื้อเหมือนใน
จริงๆอะแอบคาดหวังว่าจะมีเป็นโมเดลนะทุกคน แต่ไม่มี มีแค่ตัวที่ตั้งโชว์สองอัน แล้วก็ชมพู่ก็ไปสอยเอาของกินค่ะ ไปที่ไหนไม่เคยขาดเลย อันนี้จะได้สตรอเบอรี่กับอูเมชูมานะคะ
อืม เดี๋ยวไปอีกหนึ่งที่กันนะคะ วันนี้อากาศโคตรดีเลยผู้ชอบมากเลยไม่หนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูข้างบนท้องฟ้าสีฟ้ามากๆอืม ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท้ายเขื่อนโอยามะหรอ เขื่อนโอยามะหรอ เราอยากเจอ เอเลน มิกาสะ
ある
อารุมิน ไป มาเลย
ถึงแล้ว เอเลน มิกาสะ อามินนะคะ ทุกคนคะ ภาพตรงหน้าน่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาเวลาแบบพอดีมาก ผู้มาถึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองนี่แหละ คือดวงอาทิตย์อยู่ตรงหน้าเขื่อนพอดีเลย feel แบบเหมือนเรา อยู่วงล้อมด้านในเมือง แล้วก็อีตัวไททันมันกำลังจะโผล่ขึ้นมาในเมืองน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นรีไวท์นะคะ อยู่ตั้งอยู่หน้าสถานีฮิตะเลยค่ะ ถ้าทุกคนมาอย่าลืมนะคะ อยู่หน้าสถานีฮิตะ อยู่ตรงนี้เพิ่งเปิดไปประมาณปีที่แล้วเองมั้ง ปีสุดนี่แหละประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยภาพเมืองเก่าของฮิตะนะคะ เป็นภาพถ่ายของปีก่อนๆนู่นที่พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่นี่มีเมืองเก่าที่เป็นอนุรักษ์ไว้ซึ่งความเป็นญี่ปุ่นเมื่อก่อนค่ะ แล้วก็จะมีของฝากกระจุกกระจิกเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆน่ารัก ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับวันเด็กผู้หญิงนะคะ จะมีตัวรูปปั้นวันเด็กผู้หญิงค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับช่วงนี้ในเมืองก็จะเดินสะดวกไม่ค่อยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะ แต่ว่ารูปที่ลงนี่คือผู้ไปเมื่อสองปีก่อนนู้นนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ ทัวร์จีนก็เยอะ ทัวร์เกาหลีก็เยอะนะคะ ในเมืองฮิตะ เพราะว่าเป็นเมืองสมัยโบราณซึ่งคงไว้ยังยังคงไว้ซึ่งความเป็นญี่ปุ่นเมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะปิดท้ายด้วยการพาไปกินของอร่อย ที่ฮิตะจะรู้ค่ะว่าที่นี่อร่อยมาก ทุกคนมาต้องไปลองกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ่า ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะพามากินยากิโซบะ ที่อร่อยของฮิตะนะคะ ที่นี่มีชื่อเสียงมากนะคะ ของจังของของฮิตะเนอะไป ปิดปากก่อน อ้าวมาแล้วทุกคน มายองเนสแน่นมาก <laughs> มายองเนสแน่นมาก เขาบอกว่าที่นี่อร่อยขึ้นชื่อที่ฮิตะนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมด กินหมดไหมอ่ะ เดี๋ยวอ้ำอ้ำ โอเค อืม อืม ใหญ่มาก คนนั้นกินจานใหญ่มากทุกคนแต่แฟนกล้องไปให้ดูไม่ได้ เขาไม่ให้ถ่าย นี่ของที่เนี่ยอืม นี่ของที่กินธรรมดานะคะแต่มันจะมีแบบจานใหญ่ๆแบบ ล้นๆ อืม เราเคยกินที่ตลาดนัดเนาะเวลาคลองถมตอนอยู่มมต้นมปลายอ่ะจะมีคลองถมใช่ไหมบ้านนอกเราอ่ะมันจะมียากิโซบะ บ้านเราเขาจะใช้เส้นมาม่า เขาไม่ใช่เส้นยากิโซบะเนาะ ตอนตอนชมพู่อยู่ อยู่โรงเรียนมสี่มห้ามหกก็ ที่บ้านนอกมีตลาดนัดใช่ไหมแล้วก็ขายยากิโซบะพูดแบบนี้ก็ มาม่าผัดใส่แคบเบสึนี่ โอเค
ฝากติดตามช่อง YouTube RINGO Chompoo ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย